อยู่ห่างกันไกลหลังมีชื่อเสียง หน้าพ่อแม่ชาวใต้ของทับทิมอัญรินทร์ ชมหน้าพ่อแม่ชาวใต้ของทับทิมอัญรินทร์นางเอกดังที่หลายๆคนชื่นชอบ เรียกได้ว่าเป็นนางเอกที่น่าหวานจริงๆสำหรับทับทิมอัญรินทร์เธอคนนี้ไม่ใช่แค่นักแสดงที่มากความสามารถเพียงอย่างเดียว แต่เธอคนนี้เรียกว่าเก่งรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องการเรียนที่เรียนเก่งมาก มีความสามารถด้านรำโนรา รำได้อย่างงดงาม และที่สำคัญเธอยังเคยเป็นนักกีฬาสเก็ตลีลาทีมชาติไทย เจ้าของเหรียญทองอีกด้วย ทับทิมอัญรินทร์เรียกว่าเป็นสาวสวยมากความสามารถทั้งเรื่องการเรียน และด้านกิจกรรมมากๆ โดยความสามารถพิเศษของเธอคือรำโนราได้อย่างคล่องแคล่วตั้งแต่วัยเด็ก และนอกจากนั้นเธอยังชื่นชอบการเล่นไอซ์สเก็ตเป็นอย่างมาก โดยเธอได้ฝึกไอซ์สเก็ตและกลายเป็นนักกีฬาสเก็ตลีลาทีมชาติไทย และสามารถคว้า 5 เหรียญทองจากรายการสเก็ตเอเชีย 2016 มาแล้ว โดยทับทิมอัญรินทร์เข้าสู่วงการบันเทิงจากการถ่ายแบบถ่ายโฆษณา มิวสิกวิดีโอ และการประกวด Cleo Star Popular World 2007 และยังมีตำแหน่งเป็นรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง อุทัยทิพย์ เฟรชชี่ไอดอล 2008 ซึ่งทำให้เธอได้รับโอกาสเป็นนักแสดง และได้เป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 ตั้งแต่ช่วงปี 2552 จนถึงปัจจุบันเลยด้วย แล้วถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่า ทับทิมนั้นเป็นสาวใต้เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 21 ตุลาคม พศ 2533 ที่โรงพยาบาลแพทย์ปัญญา กรุงเทพมหานคร มีชื่อแรกเกิดว่า ณัชยา ธีราธนันพัฒน์ บิดามารดาเป็นคนเชื้อชาติไทย สัญชาติไทย มารดาเป็นชาวจังหวัดระนอง มีพี่ชายหนึ่งคน ความสามารถพิเศษคือรำโนราได้อย่างคล่องแคล่วตั้งแต่วัยเด็ก และเป็นนักกีฬาสเก็ตลีลาทีมชาติไทย ครอบครัวนับถืออิสลามทำให้ไม่แปลกใจเลยค่ะว่า เวลาที่ทับทิมใส่ชุดแต่งงานแบบอิสลาม ถึงสวยงดงามมากๆ ซึ่งยกให้เป็นคู่แม่ลูกผูกพันสำหรับนางเอกสาวสวยทับทิมอัญรินทร์ ธีราธนันพัฒน์กับแม่เปิ้ล ธัญธรธีราธนันพัฒน์และคุณแม่เองแน่นอนว่ายังเป็นคนสำคัญที่อยู่เคียงข้าง และให้กำลังใจลูกสาวมาตลอด มีโอกาสพูดคุยกับคุณแม่ก็เลยอดอ้อนถามเรื่องความรักของลูกสาวไม่ได้ แต่แม่เปิ้ลจะว่ายังไงบ้างไปฟังคำตอบพร้อมกันเรื่องนี้จริงๆ ไม่น่าจะห่วงและปิดไม่กั้น จริงๆ ไม่มีเวลาและไม่มีเข้ามา แม่คิดว่าวันหนึ่งหากสมควรแก่เวลาอะไรก็จะเข้ามาเอง ณ ตอนนี้เราไม่ได้ปิดกั้นหรือว่าอะไร มันยังไม่ใช่สงสัยยังไม่มีคนกล้าเข้ามา ยืนยันว่าไม่หวงแต่จะคอยดู คุณแม่ยังเผยความในใจถึงทับทิมอีกว่า จริงๆ แล้วความสนิทกับน้องตั้งแต่เล็กถึงปัจจุบันนี้ไปไหนก็ไปด้วยกันตลอด ไปถ่ายละครด้วยกัน ดึกดื่นยังไงก็อยู่ด้วยกันสองคนตลอด แม่ก็รู้สึกว่าทำงานเหนื่อยนะ แต่ก็เป็นกำลังใจให้ เพราะเป็นอนาคตของเขาที่ก้าวไป